ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราซื้อก็จะมาสอนอ่านนะคะในส่วนของคำศัพท์บทที่3หนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่ม2นะคะหน้าที่31นะคะหน้าที่31ก่อนเนาะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มนะคะจะได้ฝึกอ่านกันได้นะคะคำที่1ค่ะปิ้งสุย ออกเสียงตามด้วยนะคะปิ้งสุย第二，可乐，可乐。第三，牛奶，牛奶。四，饼干，饼干。五，蛋糕，蛋糕。六，爆米花，爆米花。七，水果，水果。เสียงสามชนกันเสียงแรกเป็นเสียงที่สองนะคะจากสุยจะเป็นสุย水果。八，巧克力，巧克力。九，花生，花生。10，冰淇淋，冰淇淋。11，蔬菜，蔬菜。
โอเคตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะกดกลับไปฟังได้นะคะมาข้างล่างตรงนี้ค่ะอ่านบทสนทนากันนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านทีละบรรทัด ทีละวรรคนะคะแล้วก็เราก็อ่านตามนะคะ นี้เห็นไหมลูกตรงนี้เนี่ยเสียงสามจะชนกันบทนี้เสียงสามจะชนกันเยอะมากนะคะ เราก็จะต้องเนี่ยเห็นไหมเสียงสามจะชนกันเนี่ยลูกดู เนี่ย เราก็จะต้องแบบผันพยางค์แรกเป็นเสียงที่สองนะคะตัวนี้จากเสียงสามก็จะเป็นเสียงสองตรงไหนอีก ตรงนี้อีกไหม ก็จะเป็นเสียงที่สอง ตรงนี้ด้วยก็จะเป็นเสียงที่สองเห็นไหมลูกคำว่าวอเนี่ยเนาะเราก็ทำของเรานะคะว่าตรงนี้ เดี๋ยวจะกลายเป็นเสียงสองคำว่าวอจะเป็นเสียงสองนะคะ เพราะว่าเสียงสามมันชนกันสองตัวนะคะ เราเอาปากกาอะไรทำสีทำไฮไลท์ไว้เลยค่ะแล้วก็ เขียนกำกับนิดนึงว่าเดี๋ยวจะเป็นเสียงที่สองนะคะเราซื้ออ่านแล้วนะ你喜欢吃什么？喜欢吃蛋糕吗？我请客。我喜欢吃蛋糕。谢谢。你喜欢吃什么？喜欢吃蛋糕吗？我请客。我喜欢吃蛋糕。谢谢。เธอชอบกินอะไร ชอบกินเค้กไหม我请客แปลว่าฉันเลี้ยงเอง ฉันชอบกิน เค้กขอบคุณ ฉันชอบกินเค้กขอบคุณ ต่อไป เย่เย่คือคุณปู่นะคะเย่เย่你喜欢喝什么？可乐还是冰水？我请客。爷爷，你喜欢喝什么？可乐还是冰水？我请客。
你请客。我喜欢冰水。你呢？你请客。我喜欢冰水。你呢？我喜欢喝可乐。我喜欢喝可乐。ดูนะคะ ตรงนี้หนีกับสี่เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นพยางค์แรกกลายเป็นเสียงที่สองนะคะ วอกับชิง เสียงสามชนกัน พยางค์แรกก็เป็นเสียงที่สอง นีกับชิง เสียงสามชนกัน พยางค์แรกเป็นเสียงที่สอง วอกับซีเสียงสามชนกัน พยางค์แรกก็จะกลายเป็นเสียงที่สอง วอกับซีอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเสียงที่สอง ดูให้ดี เวลาสอบอ่านจะได้คะแนนเยอะๆนะคะ แล้วเวลาเราออกเสียงอะไรจะได้แบบอยู่เป็น professional อยู่แบบฉันเป็นเจ้าของภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอ่ะ จัดการตรงนั้นนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะ เอาปากกาไฮไลท์ก็ได้ หรือปากกาแดงหรืออะไรวงไว้ก็ได้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกพวกนั้นเป็นเสียงที่สองนะคะอ่ะเรามาแปลกัน คุณปู่เธอชอบดื่มอะไร น้ำโค้กหรือว่าน้ำเย็น เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ปู่ก็บอก เธอจะเลี้ยงเหรอ มันมีเครื่องหมายคำถามเห็นไหมเครื่องหมายเวินห้าว เธอจะเลี้ยงเหรอ ฉันน่ะชอบดื่มน้ำเย็น แล้วเธอล่ะ นี่เนอะคือใช้ในการถามกลับ แล้วเธอล่ะ อ่ะ หลานสาวก็บอก ฉันชอบดื่มน้ำโค้ก 我喜欢喝可乐นะคะ ชอบดื่มน้ำโค้ก ไปดูอันที่สาม อันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสีกันทำกันก่อน นีกับซีเห็นไหมคะ เสียงสามชนกัน วอกับชิง วอกับซีนะคะ นีก็จะกลายเป็นหนีเป็นเสียงที่สอง วอจากเสียงสามก็เป็นสอง วอตัวนี้ก็จะเป็นสองด้วยนะคะอ่ะออกเสียงพร้อมกันนะอ๋อตามมาสุดีกว่า你喜欢喝什么？椰子汁还是木瓜汁？你喜欢喝什么？椰子汁还是木瓜汁？
我请客。我请客。我喜欢喝冰茶。椰子汁椰子จือออกเสียงนิดเดียวพอจือลากยาว椰子汁木瓜汁菠萝汁。我喜欢喝冰茶，椰子汁、木瓜汁、菠萝汁。ออกเสียงตามนะคะ เธอชอบดื่มอะไร น้ำมะพร้าวเยจือจือนะคะ เอาผลไม้แล้วใส่คำว่าจือก็จะเป็นน้ำเหล่านั้นนะหายชื่อมุกวาจือหรือน้ำมะละกอ เธอชอบดื่มอะไร น้ำมะพร้าวหรือน้ำมะละกอ ฉันเลี้ยงเองพอบอกเลี้ยงเองปุ๊บ ฉันชอบดื่มชาเย็น น้ำมะพร้าว น้ำมะละกอ แล้วก็น้ำสับปะรดเราเขียนแปลได้เลยนะคะ โอเค ฉันชอบดื่มชาเย็น น้ำมะพร้าว น้ำมะละกอ แล้วก็น้ำสับปะรดนะคะตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เราก็มาดูก่อนว่าตรงไหนบ้างที่จะเปลี่ยนไหนไหมตรงนี้เสียงสามชนกัน แค่นั้นนะคะเอามา我喜欢吃中国的桃。我喜欢吃中国的桃。但是不喜欢喝桃汁。但是不喜欢喝桃汁。我的中国朋友不喜欢吃榴莲。我的中国朋友不喜欢吃榴莲。
但是他喜欢吃榴莲干 ม้วนลิ้นนะคะ但是他喜欢吃榴莲干 ค่อยไปออกเสียงตามนะฉันชอบกินจงกัวเตอะเถา เราก็จะต้องสลับที่การเป็นลูกท้อของประเทศจีนนะคะฉันชอบกินลูกท้อของประเทศจีน但是คือแต่ว่า不喜欢喝桃汁喝เป็นดื่มแล้วนะแต่ว่าฉันไม่ชอบ ดื่มน้ำลูกท้อชอบกินลูกท้อลูกท้อมันเป็นลูกใช้ชื่อพอเป็นน้ำปุ๊บใช้เฮอนะคะ我的中国朋友เพื่อนชาวจีนของฉัน不喜欢吃榴莲ไม่ชอบกินทุเรียน แต่ เขาชอบดื่มไม่ใช่เราซื้อแกล้งเล่น เขาชอบกินทุเรียนอบแห้ง 榴莲干คือทุเรียนอบแห้ง榴莲คือทุเรียนที่เป็นเม็ดๆเป็นพูๆนะคะ ตรงนั้นนะลูกนะ เรียบร้อยนะคะ แบบนั้นเลย นะตรงนี้เราซื้อสอนอ่านนิดนึงแล้วกัน我喜欢喝冰水ฉันชอบดื่มน้ำเย็น อ่านตามด้วยนะ我喜欢喝橙汁อ่านตามด้วย ฉันชอบดื่มน้ำส้ม我喜欢喝可乐ฉันชอบดื่มน้ำโค้ก สุดท้าย我喜欢喝葡萄汁ฉันชอบดื่มน้ำองุ่น พอข้างล่างบ้าง จะเป็นอย่างนี้นะคะเราจะอ่านตรงนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง สอง สอง สาม สามนะคะอันนี้คือประโยคคำถามนะคะแสดงถึง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่านแล้วนะ你喜欢吃蛋糕还是汉堡เสียงตามนะคะ เธอชอบกินเค้กหรือแฮมเบอร์เกอร์เห็นไหมคะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ ต่อไป你喜欢吃葡萄干还是榴莲干ถ้าออกเสียงไม่ทันน้องกดคลิปกลับไปนะคะ แล้วก็ฟังใหม่นะ เธอชอบกินลูกเกดหรือทุเรียนอบแห้ง สุดท้าย你喜欢吃馒头还是米饭เธอชอบกินหมั่นโถ หรือข้าวสวย เธอชอบกินหมั่นโถหรือข้าวสวยนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นรูปประโยคนะคะว่า我喜欢喝อะไรนะคะฉันชอบดื่มแล้วก็ชื่อเครื่องดื่มนะคะกับอีกแบบนึงคือรูปประโยคคำถามให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยจะบอกว่าเธอชอบกินแล้วก็มีอาหารและคำว่าหายชื่อแล้วก็มีอาหารอีกอย่างหนึ่งให้เราเลือกนะคะ นะก็อย่างนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ตั้งใจนะคะอ่านแล้วก็ สามารถที่จะกดย้อนคลิปกลับไปกลับมาเพื่อฟังเสียงได้เลยนะคะแล้วก็ตั้งใจอ่านกันเยอะๆนะขอให้ทุกคนมีความสุขกับภาษาจีนแล้วก็ เรียนเก่งๆแล้วก็เข้าใจภาษาจีนได้อย่างง่ายนะคะสื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะเจ๊เจียน